สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official MV นะครับเพลงเป็นไรมั้ยนะครับของคุณพิทยานะครับ <laughs> หรือคุณต้าห์อู๋นั่นเองนะครับก็ ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เพลงที่อยู่ในซีรีส์เรื่อง รักไม่รู้ภาษานะครับซึ่งเราก็ได้ทำ เพลงแรกไปเรียบร้อยแล้วก็คือเพลงรักไม่รู้ประสา นะครับซึ่งแต่เพลงนั้นนะเขาร้องกัน2คนใช่ไหมแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้าห์อู๋ต้องมาร้องคนเดียวละและ เหมือนจะเดี๋ยวจะมีเพลงนึง <laughs> ที่เป็นเพลงที่ออฟโรดร้องคนเดียว นะครับแต่ก่อนถึงจะไปถึงเพลงนั้นกว่าจะได้ฟังเพลงนี้ก็ ยาวนานอยู่ <laughs> นะครับถ้างั้นเดี๋ยว ไปฟังกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Studio Joey นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว Official MV นะครับเพลงเป็นไรมั้ย ของต้าห์อู๋พิทยากันเลยดีกว่าครับ โอ้โห สวยมาก
ที่ฉันรู้สึก ที่ฉันเป็นอยู่ ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไหร ก็ฉันไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาไป และทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ
เพลงนี้ <laughs> โอ้ย อ่ะมาเว้ย <laughs> นึกว่าน่าจะนั่งเหงาๆอยู่คนเดียว
ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ เธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ตาย ส่งยิ้มมา
ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหม หากเขาเผลอไป เผลอทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ถ้าวันหนึ่งจะได้รู้
มา
ถ้าฉันห้ามไม่ไหว
อ่ะ
ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปลืมเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่าโกรธกันเลยได้ไหม เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม
โอ้โห
หากเขาเผลอไป เผลอทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。
สุด อันเนี้ยมันต้องมีไงไฮโน้ตเนี่ย เก่งมากเก่งมาก โอเคเลยเห็นละ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Official MV นะครับ เพลงเป็นไรไหมนะครับ ของน้องต้าห์อู๋พิทยาเนาะ <laughs> โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นซิงเกิลแรกของน้องเนาะที่เป็นแบบเพลงเป็นเพลงช้าเนาะแล้วก็คือเป็นเพลงเดี่ยวด้วย เป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรก แล้วก็เป็นเพลงช้า ใช่ไหม ใช่ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเรารอคอยอยู่นะ <laughs> เพราะว่าเราก็หลายคนทุกคนรวมถึงเราอ่ะก็น่าจะรู้แบบว่า skill ความสามารถของน้องเนี่ย มันสุดอ่ะ <laughs> นะครับ แล้วก็ใดๆก็คือลายเซ็นต้องมา high note ต้องมา คือแบบว่า ถ้าพูดถึงต้าห์อู๋ต้องพูดถึง high note ใช่ไหมและคือ high note อันเนี้ยคือสุด high แบบ high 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 แล้วก็คือแบบว่าช่วงท่อนหลังๆนี่คือแบบไม่ลงแล้วนะ ขนาดเป็นเนื้อธรรมดาก็คือยังสูงอยู่อ่ะ เนาะเราก็ไม่แปลกใจ <laughs> ว่า น้องเอาอยู่ เพราะว่าเราคิดว่าพวกทีมงานโปรดิวเซอร์เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าน้องเอาอยู่แน่ๆนะครับ แล้วก็เป็น <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ เราคาดไว้ไม่มีผิดเลย เนื้อร้องทำนอง คุณแอมอัจฉริยาอีกแล้ว <laughs> เอาเวลาที่ไหนไปแต่ง เอ้ย เหมาะมาก ดีมาก นะครับ แล้วก็ คุณระวีเนาะก็เป็น Mix Mastering นะครับ แล้วก็ เรียบเรียงโดยคุณสุภกิจฟองธนกิจนะครับ โปรดิวเซอร์ก็คุณแอม ดีอะทำเพลงอะไรก็ดีดี เนาะแล้วก็ด้วยเนื้อเพลงอะไรเนี้ย ก็คือมันเป็นบ่งบอกความเป็นเรื่องราวในซีรีส์เลยอะ ว่าแบบเป็นเลยไหมถ้าแบบเราไปชอบฉันไปชอบเธอนะ เพราะว่าแต่ฉันเนี่ยจะแบบว่าไม่ใช่คนที่แบบว่า เธอแบบคาดหวังนะ อะไรอย่างเงี้ย ดีอ่ะ เนื้อเพลงก็ดี คนร้องก็แบบร้องออกมาได้แบบ ไพเราะสนอหู <laughs> เก็บไว้ใน playlist อีกแล้ว ขนลุกเลยนะ ตอนแบบว่าน้องขึ้น high note แต่ก็คือช่วงแรกๆที่ไม่ได้ high note น่ะ คือถ้าแบบฟังหูฟังอย่างเงี้ย คือรายละเอียดที่แบบว่าน้องใส่มาในแต่ละคำแต่ละคำคือ มันดีมาก เก่งมากจริง สมแล้ว <laughs> ที่แบบว่าเรา เป็นกำลังใจให้มาตลอดเนาะตั้งแต่แบบโอ้ แข่งรัสไอคอนเลยอ่ะ และตอนนี้น้องก็ได้ใช้ความสามารถของน้องมาสู่สายตาทุกคน <laughs> ไม่ว่าจะร้องอย่างเดียว ตอนนี้เป็นนักแสดงอีกจ้า นะครับ ก็ ทุกคนสามารถนะครับเข้าไป ชม MV เพลงนี้ได้นะครับ ทาง ช่องวัน YouTube นะครับ ช่องวัน 31 เนาะแล้วก็ ซีรีส์นะครับของน้องนะครับ ก็ รักไม่รู้ภาษาเนาะก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะครับ ก็มีทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีเนาะทางช่องวัน 31 นะครับ ก็ไปติดตามรับชมกันได้เนาะก็นอกจากมีต้าห์อู๋แล้วก็มีออฟโรดน้องรักของเขาด้วย <laughs> ดี <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันนะครับ ก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป Reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ